เมื่อวาน 23 พฤษภาคม เป็นวันหน้าประวัติศาสตร์ของการเกิดความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคใหม่ของโลก ซึ่งมีขนาดใหญ่โตถึง 40% ของ GDP โลกนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย The All New Honda HR-V eHEV Life Always Progresses.
จากเรื่องของเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นนิดหนึ่งนะฮะวันนี้วันที่ 24 พฤษภาคม แต่เมื่อวาน 23 พฤษภาคม เป็นวันหน้าประวัติศาสตร์ของการเกิดความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคใหม่ของโลก ซึ่งมีขนาดใหญ่โตถึง 40% ของ GDP โลกนะครับ เมื่อวานถ้าใครติดตามข่าวสารการเมืองระหว่างประเทศ หรือว่าการเดินทางของผู้นำสูงสุดระดับเบอร์หนึ่งของโลกของประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าเขาเดินทางมาทัวร์เอเชียรอบนี้ เป็นสิ่งสำคัญทั้งในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศ ทั้งในเชิงการสร้างอำนาจต่อรองกับจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งเป็นประเทศที่ทรงอิทธิพลและมหาอำนาจทางเศรษฐกิจในภูมิภาคของเอเชียทั้งหมด รวมถึงยังแผ่กระจายอำนาจทางเศรษฐกิจของจีนนั้นเข้าไปในทวีปแอฟริกาตามเส้นทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่นะจะเป็น Belt หรืออะไรก็แล้วแต่ การเดินทางนอกจาก2อย่างแล้ว ยังเป็นการเดินทางที่สร้างเกี่ยวกับเรื่องของอะไรทราบไหมฮะการเข้ามามีความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจกับกลุ่มประเทศในอินโดจีนและแปซิฟิกลงลึกมากกว่าเดิม นะดังนั้นการเดินทางทัวร์เอเชียของโจไบเดนนั้นมีความหมายมาก ถ้าจะย้อนกลับไปดูก่อนที่เขาจะเดินทางมาทัวร์เอเชียเนี่ยอย่าลืมก็เชิญใครไปฮะเชิญผู้นำของกลุ่มประเทศอาเซียนไปประชุมที่ไหนครับวอชิงตันดีซีนะฮะแล้วทุกคนก็ไปกันที่กรุงวอชิงตันดีซีถ่ายรูปกันสวยงามเลยนะที่ทำเนียบขาวของรัฐบาล ซึ่งก็มีนายกไทยนายก สิงคโปร์นายกกัมพูชานะครับไปร่วมกันประชุมหารือเรื่องความสัมพันธ์นะครับเศรษฐกิจระหว่างอเมริกากับชาติอาเซียนพอจบตรงนั้นปั๊บแกก็ทัวร์เอเชียมาต่อที่เกาหลีใต้เศรษฐกิจใหญ่อันดับ 7 มาที่ญี่ปุ่นเศรษฐกิจใหญ่อันดับ 3 นะฮะแล้วก็แน่นอนครับใช้ การประชุมร่วมกันกับทั้งนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นและนายกรัฐมนตรีโมดิของอินเดียบินไปถึงญี่ปุ่น ซึ่งก็เป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับ 2 ของเอเชีย แล้วก็ประชุมทางไกลมาร่วมกันกับชาติสมาชิกในอินโดจีน ในที่สุดก็เลยเกิด กรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกอันนี้ชื่อเป็นทางการ เรียกกันสั้นๆว่า IPEF นะฮะคือมันย่อจาก Indo-Pacific Economic Framework หรือว่าเรียกกันซะว่า IPEF IPEF นั่นเองนะครับท่าน IPEF เนี่ย ไม่ใช่เขตการค้าเสรีนะ อันนี้ต้องฟังดีๆนะ คือก่อนหน้านี้มันมีเกี่ยวกับเรื่องเขตการค้าเสรีที่เรียกว่า Free Trade Area ถูกไหมครับหรือ FTA ที่เกิดเจรจากันระหว่างประเทศกับประเทศและประเทศกับหลายประเทศนะครับหรือเจอกันเจรจากันแล้วแบบทั้งภูมิภาคกับประเทศหรือประเทศกับภูมิภาคนะแล้วก็โอ้โหแข่งกันมากเพื่อที่จะเปิดเสรีทางการค้า แล้วก็มีการต่อรองลดเกี่ยวกับเรื่องของภาษี การนำเข้าและส่งออกของแต่ละประเทศ ให้เหลือเป็นศูนย์อยู่ใช้เวลากี่ปีกี่นั่นกี่นั่นกี่นี่นี่คือคอนเซ็ปต์ FTA แต่ว่าการเกิด IPEF หรือ IPEF เนี่ย ไม่ได้เป็นเขตการค้าเสรีนะครับ มันเป็นกรอบความร่วมมือของระหว่างประเทศยักษ์ใหญ่ในภูมิภาคของแปซิฟิกกับอินโดจีนหรือเรียกว่าอินโดไชน่าซึ่งเวลาเราพูดถึงอินโดจีนหรืออินโดไชน่าก็ดินแดนสุวรรณภูมิบ้านเราเนี่ยแหละครับไล่เรียงมาเลยตั้งแต่เมียนมาไทยสปป.ลาว เวียดนาม กัมพูชาถูกไหมฮะแล้วก็มีบางส่วนลงไปถึงทางตอนใต้ เรียกว่าอินโดจีนทางตอนใต้ ซึ่งก็ได้แก่มาเลเซียสิงคโปร์ก็ว่ากันไปนะครับซึ่งผลปรากฏว่าเมื่อวานเกิดเรื่องนี้ขึ้น เพราะว่าประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาโจไบเดนเนี่ยนั่งเลยครับพร้อมกับนายกรัฐมนตรีของอินเดียนเรนทราโมดีแล้วก็นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นคิชิดะ แล้วก็มีการซูมระบบ teleconference ไปกับนายกรัฐมนตรีระดับอินโดจีนของแต่ละประเทศ ในที่สุดก็เกิดร่วมก่อตั้ง เรียกว่าเป็นสมาชิกร่วมก่อตั้งของความร่วมมือทางเศรษฐกิจ อินโดแปซิฟิก 13 ประเทศแรก น่าสนใจนะครับ ซึ่ง 13 ประเทศแรกนี้ก็ประกอบไปด้วยแน่นอนครับสหรัฐ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย อินเดีย อินโดนีเซีย เกาหลีใต้ นิวซีแลนด์ สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ เวียดนาม มาเลเซีย บรูไน และประเทศไทย นะฮะ นายกรัฐมนตรีเราก็ conference โดยตรงไปเลย เกิดละ 13 ประเทศ แต่ว่าพอเรามาดูจริงๆ ก็ปรากฏว่าใน 13 ประเทศของอินโดจีนแปซิฟิกเนี่ยมันก็มีเรื่องเหมือนกันตรงที่ว่ามีบางประเทศยังไม่ได้เข้าร่วมในฐานะผู้ร่วมก่อตั้ง เช่น ไต้หวัน ซึ่งแน่นอนจีนบอกว่าเป็นของเขานะฮะ ไต้หวันไม่ได้อยู่ในนี้ ต่อมาถ้าเราดูอินโดจีนเอาเข้าจริงเนี่ยจะต้องมีอะไรครับ เมียนมา สปป.ลาว แล้วก็กัมพูชา ปรากฏว่า 3 ประเทศนี้ในอาเซียนแผ่นดินใหญ่หรืออินโดจีน ไม่ได้เข้าร่วมในฐานะสมาชิกก่อตั้งของ IPEF ตัวนี้นะครับเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันพอมองออกได้ชัดเจนนะครับว่าเป็นยุทธศาสตร์การค้าการลงทุนและเศรษฐกิจที่แผ่ขยายอำนาจการต่อรองและดุลทางเศรษฐกิจของอเมริกากับกลุ่มอินโดจีน โดยเฉพาะประเทศที่ต้องบอกครับ ก็คงไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใด มีความเป็นกลางใครมาจีบก็ไปกับเขาหมดนะเวลามีเรื่องมีราวก็บอกว่าเป็นกลางไม่เข้าไปแทรกแซงนะก็คือทั้ง 13 ประเทศที่กล่าวมาทั้งหมด แต่ว่าถ้าดูจากอย่างเช่นเมียนมาก็ดีนะสปป.ลาวก็ดีนะหรือว่ากัมพูชาก็ดี เราพอจะมองออกนะครับว่าเม็ดเงินลงทุนทางเศรษฐกิจของจีนที่เข้าไปแผ่ขยายและก็ฝังรากลึกเข้าไปยังโครงสร้างพื้นฐานของประเทศต่างๆ เหล่านี้เนี่ยโอ้โห บางคนเคยไปเมืองทางตอนเหนือของสปป.ลาวบางแห่งก็บอกว่าโอ้โหนี่เข้าไปนึกว่าไปประเทศจีนบางเมืองนะฮะบางแขวงเนี่ยนะครับนั้นสามประเทศนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่เข้าร่วม IPEF ของด้านของอเมริกาซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตี สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือว่าประเทศไหนที่เป็นพันธมิตรของจีนแผ่นดินใหญ่ดูเหมือนว่าจะยังสงวนท่าที ตลอดจนบทบาทและการแสดงออกไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งสัญญาณหรือว่าการให้คำตอบต่อการร่วมการเปิด เขตความร่วมมือทางเศรษฐกิจอินโด-แปซิฟิกหรือ IPEF ในครั้งนี้ ในขณะเดียวกันที่น่าแปลกใจก็คือว่าอะไรทราบไหมฮะอินเดียครับอินเดียถือว่าเป็นเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่เบอร์2ของเอเชียพลเมืองก็สูสีกับจีนแผ่นดินใหญ่ งานนี้นายกรัฐมนตรีอินเดียถึงกับนั่งเครื่องบินไปเองจนถึงกรุงโตเกียวที่ญี่ปุ่นพร้อมกับถ่ายรูปกดชักๆกับระดับผู้นำเบอร์ต้นๆของโลกก็คือโจไบเดนกับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น คิชิดะ และในสุดอินเดียก็เข้ากับเขตร่วมมือทางเศรษฐกิจการค้า อินโด-แปซิฟิก จำกันได้ใช่ไหมครับ RCEP RCEP เขตความร่วมมือนะทางเศรษฐกิจการค้าที่มีจีนเป็นตัวตั้งตัวตีจีนอินเดียไม่เข้านะ อินเดียบอกไม่สนเลย ให้เวลามาก็ยังไม่คุย ชาติอื่นเข้าไปไม่สนแต่พอเป็นตรงนี้อินเดียกลับเข้าซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าอินเดียกับจีนเองก็เป็นไม้เบื่อไม้เมาทั้งประเภทฉากหลังแล้วก็มีฉากหน้าด้วย ในขณะเดียวกันความสัมพันธ์ต่างๆตรงนี้ก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าอเมริกากำลังมองทิศทางเข้ามาในภูมิภาคนี้อย่างน่าสนใจ ถ้าเป็นสายวิเคราะห์มองทางด้านต่อต้านอเมริกาก็จะบอกว่านี่คือการกำลังเกิดนาโต้ ในเอเชียหรืออาเซียน แต่ถ้ามองทางสายของยุทธศาสตร์การสร้างความสัมพันธ์และการเมืองระหว่างประเทศถูกต้องครับ ประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ใหญ่เบอร์หนึ่งย่อมต้องคานอำนาจการเศรษฐกิจของจีนที่เป็นเบอร์2ของโลกและเห็นบอกว่าทุกสำนักบอกว่าอีกไม่เกิน10หรือ12ปีจะขึ้นมาแซงเศรษฐกิจของอเมริกานะครับและในขณะเดียวกันอเมริกาก็บอกครับว่าไอ้การมาผูกมิตรกันตรงนี้มีอยู่4ด้านที่อเมริกาพร้อมจะช่วยนะและพร้อมที่จะสนับสนุนให้กับประเทศในอินโด-แปซิฟิกเนี่ยก้าวไปด้วยกันมี4ด้านนะฮะสำหรับแต่ละด้านที่เขาบอกมาอย่างเช่นจะมีการสร้างมาตรฐานสูงมากในเรื่องการเชื่อมต่อเศรษฐกิจของทั้งแปซิฟิกแล้วก็อินโดจีนนะครับโดยเฉพาะเชื่อมต่อเสร็จจะเน้นไปที่ธุรกิจ SME ของกลุ่มประเทศที่อยู่ในข้อตกลง IPEF นี้นะครับนอกจากนี้จะทำให้เกิดเศรษฐกิจยืดหยุ่นเพราะว่าอเมริกาบอกเรียนรู้2ปีแล้วมีปัญหาทางด้านห่วงโซ่การผลิตหรือ supply chain หลังจากเกิดวิกฤตโรคระบาดที่อยู่ในเอเชียซึ่งก็ทำให้ระบบเศรษฐกิจอุตสาหกรรมสะดุดหยุดลงอเมริกาบอกต่อไปครับว่าจะสร้างเศรษฐกิจรักสิ่งแวดล้อมก็คือจะเน้นทุ่มเทเรื่องของเศรษฐกิจแบบพลังงานสะอาดในภูมิภาคของอินโด-แปซิฟิกและก็จะมีการลดสภาวะคาร์บอนไดออกไซด์ นะและสุดท้ายการเชื่อมของเขาคือจะทำให้เศรษฐกิจนั้นเป็น fair economy หรือเศรษฐกิจที่เป็นธรรมนะฮะ เรื่องนี้อเมริกาบอกว่าจะมีการร่วมสนับสนุนออกกฎเกณฑ์และก็บังคับใช้มาตรการทางภาษีอย่างมีประสิทธิภาพมีการต่อต้านการฟอกเงินและการต่อต้านระบบการติดสินบนด้วยนะครับซึ่ง IPEF นี้ก็ถือว่าได้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นอีกหน้าหนึ่งทางประวัติศาสตร์ของเศรษฐกิจอินโด-แปซิฟิกซึ่งมีเขตความร่วมมือทางเศรษฐกิจและกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจนี้เกิดขึ้นย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้มีลักษณะเป็นเขตการค้าเสรีอย่างที่ก็จนหลายคนอาจจะเข้าใจผิดกันนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังว่าต่อไปเนี่ยเศรษฐกิจมันเชื่อมโยงกันถึงขนาดนี้กันแล้วนะครับ